สวัสดีครับ กูจะสร้างเองนะครับ มาถึงอีกหนึ่ง EP นี้นะครับ กูจะสร้างเองก็กูคิดเองนะครับ แต่ว่าไม่สามารถทำเองได้หมด นั่นก็คืองานเหล็ก งานออกงานเชื่อมนี่ไม่สามารถจริงๆนะครับ เพราะว่าสายตาสู้ไม่ไหว แล้วก็ จมูกสู้ไม่ไหว ควันของเครื่องออกเหล็กเนี่ยนะฮะพยายามหลายครั้งละ นะครับกำลังหาวิธีอยู่ แต่ว่าวันนี้ก็คงจะต้องให้ลุงโตมาช่วย นะครับ ว่าลุงโตมาช่วยในการที่จะทำโครง หน้าต่างนะครับ แล้วก็โครงประตูเข้าบ้านนะฮะ เราเทพื้นเสร็จไป ประมาณ 60% นะเราก็มาทำห้องให้กับแม่เฒ่าก่อนเนาะ นี่ กูจะสร้างเองได้ไม่หมดหรอก เพราะว่าบางอย่างที่เราไม่สามารถเราก็ต้องใช้คนอื่น เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่ลุงโตนะครับลุงโตของเราก็กำลังประกอบโครงหน้าต่างโครงประตูให้กับเราอยู่นะวันนี้ และนี่เป็นระดับมืออาชีพนะต้องอาศัยลุงโตหน่อยช้าหน่อยแต่ว่าสุดยอดเลย นะครับเห็นแกออกแกเชื่อมแล้ว ครับ กูไม่สามารถ ต้องอาศัยคนที่เขามีฝีมือ สายตาเราสู้ไม่ไหวจริงๆนี่เสร็จไปแล้วบางส่วนนะครับ มีประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่นำเอาไปตั้งเป็นโครงก่อนที่เราจะก่อบล็อก ก่ออิฐบล็อกนะ นี่เป็นประตูแล้วก็หน้าต่าง เสร็จไปหลายบานแล้วนะครับเสร็จไปหลายบานแล้ว เดี๋ยวพอเสร็จแล้วกูก็จะก่ออิฐเองกูก็จะฉาบเอง นี่คือกูจะสร้างเองที่ E-ฟาร์ม ลำพูนจ้า